คุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบนโยบายและมาตรการเร่งด่วนให้กับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง ทั้งการสนับสนุนทีมไทยแลนด์เจรจาการค้ากับสหรัฐ โดยการสนับสนุนฐานข้อมูล การจำลองฉากทัศน์เกี่ยวกับยุทธศาสตร์การเจรจา ประเมินผลกระทบ และเตรียมมาตรการเยียวยาผลกระทบนะครับ นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์จะเร่งหาตลาดส่งออกใหม่ เน้นสินค้ากลุ่มพรีเมียมสำหรับมาตรการเร่งด่วนครับคือการช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต และรื้อโครงสร้างราคาสินค้า ที่กระทรวงพาณิชย์กำกับดูแลทั้งหมด เพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชน ส่วนการแก้ปัญหาการค้าชายแดนจากสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับได้หารือร่วมกับพาณิชย์จังหวัด เบื้องต้นจะนำสินค้าธงฟ้าไปจำหน่ายนะครับเพื่อลดภาระค่าครองชีพ นอกจากนี้ยังได้เร่งกำชับนะครับให้เร่งรัดข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA เสริมศักยภาพให้กับ SME ปราบปรามสินค้าผิดกฎหมาย ใช้กลไกทรัพย์สินทางปัญญาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ พัฒนาแนวทางการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และพัฒนากฎหมายพาณิชย์ให้ทันสมัย สนับสนุนการเพิ่มศักยภาพการค้าและการลงทุนครับ ขณะที่คุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยืนยันว่าการเจรจาการค้าเกี่ยวกับภาษีของสหรัฐจะพูดคุยเฉพาะเรื่องการค้าเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง โดยสินค้าที่จะพูดคุยในเวทีสากลจะมีระดับสินค้ามากกว่า 10,000 รายการ